สวัสดีเจ้า พิมพ์จาก Gold Watch จับตาทองมาแล้วเจ้า วันนี้เราจะมาอู้กันถึงเรื่องที่นักลงทุนหลายคนกำลังกุมขมับเลย คือทำไมนะ กราฟทองคำมันดูสวยขนาด แต่พอหันไปดูพอร์ตเรานี่ โอ้โห แดงเถือกเลยเจ้า มาหาคำตอบกันเลยดีกว่า เคยรู้สึกเหมือนโดนตลาดตบหน้าฉาดใหญ่เข้าเต็มๆก็เจ้า คือแบบวินาทีที่เรามั่นใจสุดๆ ว่าราคามันจะไปต่อแน่ๆ พอกดซื้อปุ๊บ ตลาดก็กระชากกลับจนหัวใจแทบวายเลยเนอะ ความรู้สึกมันอึดอัด เหมือนโดนบีบคอ ทั้งๆที่กราฟก็ดูดีดีๆแต่พอร์ตกลับแดงจ๋าเลย มันบ่ใช่เรื่องบังเอิญนะเจ้า แล้วก็บ่ใช่แค่เราคนเดียวที่กำลังเจ็บปวดกับสภาวะแบบนี้อยู่ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย พิมพ์ขอตั้งชื่อเล่นให้มันเลยนะเจ้าว่าตลาด สอง บุคลิก หรือ Bipolar Market มันเหมือนเรากำลังขับรถสปอร์ตคันหรูเลยนะ แต่ดันต้องขับฝ่าพายุไต้ฝุ่นที่พัดมาจากทุกทิศทุกทาง โอ้โห มันเลยทั้งอันตรายแล้วก็คาดเดายากแบบสุดๆ ไปเลยเจ้า ที่ตลาดมันมีอาการแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้มีสองขั้วอำนาจใหญ่ที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงกำลังเล่นชักเย่อกันอยู่กลางตลาดเลยเจ้า ขั้วหนึ่งคือความกลัว ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็คือความโลภ พอสองแรงนี้มาปะทะกัน ผลก็คือราคาจะสะบัดขึ้นลงอย่างรุนแรงและก็รวดเร็ว หรือที่เขาเรียกกันว่า whipsaw ซึ่งเป็นกับดักที่อันตรายมากๆสำหรับนักลงทุนเลยเจ้า โอเค เรามาเจาะลึกกันที่ขั้วแรกกันก่อน ขั้วแห่งความกลัว ลมพายุลูกใหญ่นี่มาจากไหน ก็มาจากความเสี่ยงเรื่องสงครามเลยจ้ะ ทั้งความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่อิหร่านก็มีท่าทีแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ไหนจะสงครามในยุโรปตะวันออกที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆ นักลงทุนรายใหญ่กับกองทุนระดับโลกเขาก็เลยมองว่า การถือทองคำตอนนี้มันเหมือนการซื้อประกันความเสี่ยงนี่แหละ นี่แหละคือมือที่มองไม่เห็นที่คอยพยุงราคาไว้ไม่ให้มันร่วงลงไปลึกๆ แต่ถ้าโลกมันอันตรายขนาดนั้นทำไมราคาทองยังไม่พุ่งทะลุฟ้าไปเลยล่ะคำตอบมันอยู่ที่อีกขั้วหนึ่งไงเจ้าขั้วแห่งความโลภ ตอนนี้กระแส เอ ไอ มันแรงมาก ถูกยกย่องว่าเป็น game changer ที่จะปฏิวัติเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียวทำให้นักลงทุนเกิดอาการ FOMO หรือกลัวตกรถ เลยยอมเทขายทองคำที่ดูน่าเบื่อๆไปไล่ล่ากำไรในหุ้น tech แทน แถมตลาดคริปโตก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอีก โอ้โห ทองคำเลยต้องเจอศึกหนักรอบด้านเลยเต้า เห็นภาพชัดขึ้นก่อเจ้า มันคือการเล่นชักเย่อกันชัดๆเลย ด้านหนึ่งคือแรงซื้อจากความกลัวสงครามที่มองว่าทองคำคือหลุมหลบภัย แต่อีกด้านก็มีแรงขายเพราะความโลภใน เอ ไอ และคริปโต ที่มองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่เสียโอกาสทำกำไร สองพลังนี้กำลังสู้กันอย่างดุเดือดสุดๆเลยเจ้า แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะเจ้า คือมันมีสัญญาณเตือนภัยมาจากโลหะเงินหรือ silver ด้วย การที่ราคา silver พุ่งขึ้นแรงๆเนี่ย อาจจะดูเป็นข่าวดีนะ แต่มันบ่งบอกว่าตลาดกำลังเต็มไปด้วยเงินร้อน หรือการเก็งกำไรที่มันหนาแน่นผิดปกติ มันเหมือนดาบสองคมเลยนะเจ้า เพราะพอตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยนักเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย พอมีแรงขายออกมานิดเดียว มันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เรียกว่า panic sell ทำให้ราคาร่วงลงได้แรงแล้วก็เร็วกว่าปกติมากๆเลย เอาละเจ้า เมื่อเราเข้าใจภาพรวมที่มันเปราะบางแบบนี้แล้ว ก็มาถึงไฮไลท์สำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินทิศทางตลาดในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่ตลาดจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุด นั่นคือ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน หรือ Durable Goods Order เจ้า และตัวเลขนี้มันสำคัญจะใด สินค้าคงทน พูดง่ายๆก็คือของแพงๆ ที่ใช้ได้นานอย่างเช่นรถยนต์ หรือเครื่องจักร ถ้าตัวเลขนี้ออกมาสูงก็แปลว่าภาคธุรกิจและผู้บริโภคกล้าใช้เงิน แสดงว่าพวกเขามั่นใจในเศรษฐกิจนั่นเองเจ้า มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความเชื่อมั่นในอนาคตได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะ คืนนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สาม รูปแบบ มาดูรูปแบบแรกกันก่อน ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดมากๆ ตลาดจะตีความทันทีเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งเกินไป ไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ย แบบนี้เงินทุนก็จะไหลออกจากทองคำไปหาสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งจะส่งผลให้ราคาทองอาจถูกเทขายอย่างรวดเร็วเลยเจ้า รูปแบบที่ สอง ก็จะตรงกันข้ามเลย ถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาด ตลาดจะกลับไปกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยทันที ในกรณีนี้ ทองคำจะได้รับพลังหนุนแบบติดเทอร์โบเลยเจ้า ทั้งในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็จากการคาดการณ์ว่า Fed อาจจะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินเร็วขึ้น ราคามีโอกาสพุ่งทะยานได้เลย แต่รูปแบบที่ สาม นี่แหละเจ้าที่พิมพ์อยากเตือนให้ระวังที่สุด เพราะมันคือกับดักสังหาร นั่นก็คือกรณีที่ตัวเลขออกมาคละกัน เช่น ตัวเลขรวมดูดี แต่ไส้ในกลับออกมาแย่ สถานการณ์แบบนี้จะสร้างความสับสนอลหม่านมากๆ เราอาจจะเห็นกราฟพุ่งขึ้นไป ยี่สิบ เหรียญให้คนรีบกดซื้อตาม แล้วก็โดนทุบกลับลงมาที่เดิม ใครใจร้อนรีบเข้าตอนกราฟกระชากแท่งแรกนะ มักจะตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ติดดอยกันเป็นแถวเลยเจ้า เมื่อเราเห็นภาพรวมแล้วก็เห็นกับดักแล้ว ก็มาสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือแผนการเทรดที่เป็นรูปธรรมสำหรับ Gold Spot ในค่ำคืนนี้เจ้า เราจะไม่ไล่ราคา แต่เราจะทำตัวเหมือนนายพรานที่ซุ่มรอ รอให้เหยื่อเข้ามาในโซนที่เรากำหนดไว้เท่านั้น สำหรับแผนแรกแผนตั้งรับหรือย่อซื้อ โซนที่ได้เปรียบที่สุดคือบริเวณ สี่พันเก้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วจ้ะ ถ้าราคาย่อตัวลงมาบริเวณนี้แล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับ นี่คือจุดที่น่าพิจารณาเข้าซื้อ โดยมีเป้าหมายทำกำไรด่านแรกที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และเป้าหมายถัดไปที่ ห้าพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะเจ้า คือจุดตัดขาดทุน ต้องวางไว้ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์อย่างเคร่งครัดนะเจ้า แต่ถ้าตลาดเลือกที่จะไม่ย่อล่ะ เราก็มีแผนสำรอง คือแผนซื้อตาม หรือ follow buy เงื่อนไขสำคัญคือ ห้ามใจร้อนเด็ดขาด เราจะพิจารณาซื้อก็ต่อเมื่อเห็นราคาสามารถเบรกและก็ยืนเหนือระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่งเท่านั้น ถ้าผ่านได้ เป้าหมายแรกคือ ห้าพันเจ็ดสิบห้า และเป้าหมายถัดไปที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนจุดตัดขาดทุนจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เจ้า ทีนี้มาดูกันที่แผนสำหรับทองคำแท่งบ้านเรากันบ้างเจ้าสำหรับนักลงทุนในไทย การดูแค่ราคาทองโลกอย่างเดียวอาจจะบ่พอ เพราะเรามีปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้กลยุทธ์ต้องปรับให้เข้ากับบริบทของเราโดยเฉพาะเลยเจ้า สำหรับกลยุทธ์หลักย่อซื้อของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์โซนที่พิมพ์มองว่าเป็น Golden Zone หรือโซนเข้าซื้อที่คุ้มค่าที่สุด จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ถึง เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย บาทเจ้า ถ้าราคาย่อลงมาในกรอบนี้ แนะนำให้ทยอยแบ่งไม้เข้าสะสมได้เลย โดยมีเป้าทำกำไรระยะสั้นที่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย และเป้าถัดไปที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ส่วนจุดหนีต้องชัดเจนที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะเจ้า ส่วนสายซิ่งที่ชอบเล่นกับโมเมนตัมหรือกลยุทธ์ follow buy เงื่อนไขสำคัญคือต้องเห็นราคาขึ้นไปยืนเหนือ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทให้ได้มั่นคงก่อน ย้ำนะเจ้าว่าต้องยืนให้อยู่จริง ๆ ถ้าผ่านไปได้เราถึงจะมองเป้าแรกที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย และเป้าถัดไปที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเจ้า บทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากตลาดในวันนี้ก็คือ ความแน่นอนเพียงอย่างเดียวในโลกการลงทุน คือความไม่แน่นอนเจ้า ท่ามกลางพายุข่าวสาร สิ่งที่จะปกป้องพอร์ตของเราได้ดีที่สุด ไม่ใช่การพยายามทำนายอนาคต แต่คือการมีวินัยและความใจเย็น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความผันผวนนี้ไปได้ แม้ว่าวันนี้แสงสปอตไลท์อาจจะส่องไปที่หุ้นเทคโนโลยีกับ เอ ไอ ที่กำลังวาดฝันถึงอนาคตที่สวยหรู แต่เราลองมามองภาพใหญ่ในระยะยาวกันสักนิดนะเจ้า ประวัติศาสตร์ได้สอนเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เมื่อเสียงดนตรีแห่งการเก็งกำไรมันหยุดลง และงานเลี้ยงเลิกรา สินทรัพย์ที่ยังคงยืนหยัดและรักษามูลค่าความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริง ก็คือทองคำเสมอมาเจ้า คำถามที่พิมพ์อยากฝากให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่ เอ ไอ กำลังดึงดูดเงินมหาศาลไปแบบนี้ อะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกหันกลับมามองว่าทองคำคือพระเอกตัวจริงอีกครั้ง จะเป็นฟองสบู่เทคโนโลยีที่แตกออก หรือจะเป็นวิกฤตสงครามที่รุนแรงกว่าเดิม ลองคิดกันดูนะเจ้า ลองแชร์มุมมองเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างนะเจ้า พิมพ์อยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ เพื่อจะได้นำไปอู้กันต่อในครั้งหน้าเจ้า และถ้าไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกแล้วก็ทันสถานการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Gold Watch จับตาทองไว้ด้วยนะเจ้า เพื่อที่เราจะก้าวผ่านความผันผวนนี้ไปด้วยกัน และพบกันใหม่เจ้า สวัสดีค่ะ